มีเงินน้อยจะซื้อประกันชีวิตแบบไหนดี สวัสดีครับบิ๊กนะครับจาก VicAdvise ครับ คือมีเพื่อนๆครับถามกันเข้ามาว่าถ้าเกิดมีเงินน้อยหรือว่ามีงบประมาณจำกัดเนี่ยแล้วก็อยากจะซื้อประกันชีวิตเนี่ยควรจะต้องซื้อแบบไหนหรือว่าผมมีคำแนะนำยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเลือกซื้อประกันชีวิต ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากจะให้เอาเงินเบี้ยประกันหรือว่างบประมาณเนี่ยมาจำกัดการเลือกแบบประกันของเราครับเพราะว่าการที่เราจำกัดการซื้อประกันชีวิตด้วยงบประมาณเนี่ยอาจจะทำให้เราพลาดอะไรบางอย่างนะครับคืออาจจะไม่ได้รับฟังข้อคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะของตัวแทนทำให้การซื้อประกันชีวิตของเราเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ตัวเราแล้วก็ครอบครัวของเราได้ ซึ่งสิ่งแรกที่ผมอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ย ควรที่จะพิจารณาก่อนที่จะไปดูเรื่องงบประมาณนะครับก็คืออันที่หนึ่งคือ ความจำเป็นสำหรับการซื้อประกันชีวิตของเราครับ คือเรามีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนยกตัวอย่างนะครับถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็มีหน้าที่ในการหาเงินหารายได้เนี่ยมาเลี้ยงดูครอบครัว ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยู่แล้วเนี่ยเราอยากจะให้ครอบครัวเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ไปอีกกี่ปีนะครับห้าปีสิบปีหรือว่ายี่สิบปีหรือจนกระทั่งลูกคนเล็กเรียนจบปริญญาตรี หรือแม้แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแฟนของเราหรือว่าคนที่ดูแลอยู่เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะหารายได้ได้เขาเป็นแม่บ้านเต็มตัวหรือว่าเขาไม่ได้ทำอาชีพอื่นๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องพิจารณาว่าควรจะทำประกันชีวิตที่มันแบบสามารถที่จะคุ้มครองดูแลเขาไปตลอดชีวิตอันนี้ครับคือความจำเป็นแล้วก็ความต้องการของเรา ถ้าผมยกตัวอย่างเป็นตัวเลขนะครับสมมุตินะครับว่า วันนี้ครับเราจะต้องหาเงินให้กับครอบครัวเนี่ยเอามาใช้จ่ายภายในครอบครัวเนี่ยประมาณเดือนละ ห้าหมื่น ปีหนึ่งก็เท่ากับ หกแสน บาทใช่ไหมครับแล้วก็เราเนี่ยอยากจะให้ครอบครัวเนี่ยเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ถ้าเกิดเราไม่อยู่เนี่ยประมาณสักยี่สิบปีนั่นหมายความว่า ทุนประกันชีวิตที่เราควรจะต้องเตรียมเอาไว้นะครับหรือว่าความคุ้มครองที่เราควรจะต้องมีจากการซื้อประกันชีวิตเนี่ยก็เท่ากับ หกแสน คูณกับยี่สิบคือสิบสองล้านถูกไหมครับซึ่งไอ้ตัวเลขสิบสองล้านเนี่ยก็คือทุนประกันที่ที่เราควรจะต้องพิจารณา แต่คราวเนี้ยอย่างที่บอกไปครับคืออันนี้คือความจำเป็นแต่ว่าอันที่สองคือเราก็ต้องมาดูว่า งบประมาณที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยประมาณเท่าไหร่ สมมุตินะครับว่าถ้า ทุนประกันสิบสองล้านเราตั้งงบประมาณเอาไว้สักประมาณเดือนละหมื่นไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นไปได้ในการเลือกซื้อประกันชีวิตซึ่งอาจจะเป็นแบบตลอดชีพซึ่งคุ้มครองตลอดชีวิตหรือว่าเป็นแบบอ่า ประกันควบการลงทุน ซึ่งเราก็สามารถที่จะกำหนดทุนประกันได้ หรืออาจจะเป็นแบบชั่วระยะเวลาหรือว่าแบบเทอม ซึ่งไอ้ตัวแบบเทอมเนี่ยก็คือคุ้มครองชั่วระยะเวลาหนึ่งอาจจะ ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี หรือว่า ยี่สิบ ปี ข้อดีก็คือเบี้ยประกันถูก แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเลยระยะเวลาที่คุ้มครองไปแล้วเนี่ยก็คือถ้าเสียชีวิตหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับทุนประกันหรือว่าจะไม่ได้รับเงินอะไรเลย อันนี้แหละครับคือ การเอาความจำเป็นหรือว่าความต้องการของเราก่อน แล้วก็ค่อยมาเลือกแบบประกัน แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีงบประมาณไม่ถึงเดือนละหมื่นนะครับ อาจจะงบประมาณละสัก สองสามพัน เราก็ค่อยมาดูว่าจะเลือกแบบประกันแบบไหนที่มันตอบโจทย์กับเรามากที่สุดนะครับ อันนี้แหละครับจะเป็นวิธีการเลือกซื้อประกันชีวิต ซึ่งตรงตามความต้องการของเรา แล้วก็อยู่ในงบประมาณที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์เป้าหมายทางการเงินของตัวเรา แล้วก็ครอบครัวของเราได้ นี่แหละครับ คือวิธีการเลือกซื้อประกันชีวิตที่ถูกต้องนะครับ คือไม่ว่าจะงบเยอะงบน้อยก็สามารถเลือกได้ตอบโจทย์ตัวเราแล้วก็ครอบครัวของเรา ก็ฝากกันเอาไว้นะครับสำหรับใครที่มีงบประมาณจำกัด อย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเองในการเลือกคุยกับตัวแทนประกันชีวิตนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องแบบประกันที่จะแนะนำให้กับเราเนี่ยสามารถเลือกแบบประกันที่มันตรงตามความต้องการของเรามากที่สุดนะครับ ก็ฝากกันเอาไว้ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ ทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube VicAdvise นะครับ คิดถึงประกันแล้วก็การเงินคิดถึง VicAdvise ครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ